สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะคะ วันนี้ครูจอยก็มาทดลองความนุ่มของขนมปังให้ได้ชมกันอีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นขนมปังที่อบไว้ตั้งแต่คืนวันพฤหัสที่ 27 นะคะ หรือตอนหลังเที่ยงคืนเป็นวันที่ 28 วันศุกร์นะคะ เนื้อขนมปังที่ได้เนี่ยจะนุ่มมากๆนะคะ ผิวเปลือกด้านบนจะบาง เนื้อด้านในจะฟูเบานะคะ เวลาฉีกจะมีเส้นใยสวยนะคะ ด้านในเนี่ยจะไม่พรุนเหมือนกับฟองน้ำนะคะ เนื้อจะไม่แห้งร่วน เวลาเราฉีกเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงความชุ่มชื้นของเนื้อขนมปังค่ะ การที่จะทำขนมปังให้ได้นุ่มแบบนี้นะคะ คุณต้องนวดแป้งให้ได้ที่นะคะ แป้งต้องมีความเนียนมากๆนะคะ สามารถขึงมีความยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็พักแป้งนะคะ จะต้องไม่พักน้อยไปหรือว่าพักนานไปนะคะ แล้วคุณจะได้ขนมปังที่นุ่มแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ กำลังจะเก็บเข้ากล่องปิดฝานะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นวันศุกร์นะคะ ที่ 28 นะคะ คือเข้าเช้าวันศุกร์แล้วค่ะ หลังเที่ยงคืนเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ตอน พรุ่งนี้นะคะ ตอนบ่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะยังนุ่มอยู่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2021 นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:49 นะคะ เรามาดูกันว่าขนมปังที่เราทำกันไว้ตั้งแต่คืนวันพฤหัสหรือว่าเช้าวันศุกร์เนี่ย ยังจะนุ่มอยู่ไหมนะคะ อันนี้เราเก็บใส่กล่องเอาไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ ยังนุ่มอยู่ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมปังกันค่ะ เนื้อขนมปังก็ ยังนุ่มอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราดูเนื้อข้างในนะ ผิวด้านบนก็ยังเปลือกบางอยู่นะคะ ดูเนื้อด้านในกัน นะคะ ผ่านไปหลายวันแล้วนะคะ เนื้อด้านในก็ยังนุ่มอยู่ นี่นะคะ ยังมีความเหนียวนุ่มนะคะ เนื้อเขาจะไม่แห้งเป็นโพรง ไม่เป็นเหมือนกับฟองน้ำนะคะ ส่วนอันนี้คือผิวเปลือกด้านนอก นะคะก็จะบาง บางแบบนี้นะคะ สามารถลอกได้ ลอกเปลือกได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานวดแป้งได้ที่ดีเนี่ย นะคะผิวขนมปังเนี่ยก็จะสามารถลอกเปลือกบางๆออกได้แบบนี้เลยนะคะ แกะ เปลือก